อ่านะครับเรามาดู วิธีการนะชาร์จกับระบบชาร์จรถไฟฟ้าดัดแปลงของเรานะครับเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพลังงานเรามีเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บนะครับตัวนี้ ตัวนี้เราต้องเซตใหม่นะครับร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ เราจะเซตไว้อยู่ประมาณ เอ่อหกสิบหกโวลต์นะครับจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกโวลต์ เจ็ดสิบแปดโวลต์ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ถ้าเราปิดมันจะเซตมันจะรีเซ็ตค่านะครับเดี๋ยวเราจะตั้งค่าใหม่นะครับตอนนี้เราให้ดูว่าตอนนี้ เจ็ดสิบโวลต์แล้วก็ศูนย์แอมป์นะครับยังไม่ชาร์จนะครับตอนนี้ไฟอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะตอนนี้เรายังไม่ได้เซตค่าใหม่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นจุดชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามีชาร์จสองแบบนะครับก็คือมีชาร์จด้วย onboard charger นะครับก็คือ รูนี้นะครับ หยิบหยิบมาให้หน่อย ตอนนี้หัวชาร์จจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับหัวชาร์จ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับตัวนี้คือชาร์จแบบ onboard charger ก็คือใช้ไฟบ้านนะครับเสียบไฟบ้านแล้วก็ผ่าน onboard charger นะครับแล้วก็ มาที่สายชาร์จนะครับแล้วก็จะเสียบลง นะครับ อ่ะเสียบให้หน่อย นะครับอ่าปึ๊บเราเปิดออกเสร็จปั๊บนะครับเราก็จะเสียบลงไปเลยปึ๊บ พอเสียบปุ๊บนะครับเสียงพัดลมก็จะทำงานนะครับเครื่อง onboard charger ตัวนี้ พอพัดลมทำงานนะครับเรามาดูที่การเข้าของกระแสนะครับ เนี่ยขึ้นเครื่องหมายลบหมายความว่าแบตวิ่งเข้าแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่สิบแปดแอมป์นะครับ นะ แบตลูกนี้ของเราอยู่ที่ นะครับ ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับเป็นแบต ลิเธียมไอออนนะครับเป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับตัวนี้ จะอยู่ที่ สิบห้า แอมป์อาวร์ นะครับเพราะฉะนั้นเราชาร์จที่ สิบแปด แอมป์ก็อยู่ราวๆ สี่สิบ นาทีเต็มนะครับ สี่สิบ นาทีเต็มลูกนี้ก็วิ่งได้ประมาณถ้าขับด้วยความเร็วเฉลี่ยที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ ถ้าขับความเร็วเต็มที่อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรวิ่งได้ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับตัวนี้ แบตก้อนนี้นะครับเรา นะครับทำเพื่อการทดสอบใช้งานในระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้วิ่งไกลนะครับ ชาร์จไม่ชาร์จเราดูตรงนี้ได้นะครับ ดูเองหรือเราดูใน บี เอ็ม เอส ดูในมือถือแอปพลิเคชัน ผ่านแอปพลิเคชันนะครับได้นะครับว่าระบบชาร์จไฟอยู่หรือไม่นะครับแล้วก็ สั่งตัดสั่งเปิด บี เอ็ม เอส ได้ภายในมือถือนะครับตอนนี้เราให้มาดูระบบชาร์จ นะครับก็ชาร์จสัก สี่สิบ นาทีก็เต็มแล้วนะครับชุดนี้ก็วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลด้วยความเร็วเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวชาร์จนะครับของเราเป็นแบบ แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จนะครับเป็น ดี ซี ชาร์จหรือแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จตัวนี้เสียบตรงไหนได้นะครับตัวนี้ นะครับตรงนี้อ่า ตอนนี้เราเสียบตรงนี้ได้นะครับไม่ต้องเสียบนะครับตอนนี้เราไม่ได้ต่อแผงหรือเราเสียบพร้อมกันไม่ได้นะครับจริงๆเสียบได้นะครับเสียบพร้อมกันผมเคยลองแล้วนะครับ นะอย่างเช่นตัวนี้ ดันเข้าอยู่ที่ สองแอมป์ ห้าแอมป์นะครับตัวนี้เข้าอยู่ที่ สิบแปด แอมป์มันก็จะเข้าเป็น ยี่สิบสาม แอมป์นะบวกกันเข้าไปเลยเคยลองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเข้าระบบตรงนะครับ นะส่วนตัวนี้ ทำไว้เผื่อเรายกแบตออกแล้วก็ชาร์จตรงนี้ก็ได้นะครับด้วย ด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะ เราใช้โซลาร์เซลล์ผ่านระบบตัวนี้แล้วก็ชาร์จเข้าโดยตรงตรงนี้ได้ถ้าแบตไม่ได้อยู่กับรถนะครับกรณีที่มีการ swap แบต เช่นเอาแบตลูกนี้ตั้งไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้ปลั๊กตัวนี้ชาร์จไป นะครับแต่ว่ากำลังกระแสขึ้นอยู่กับ กระแสชาร์จขึ้นอยู่กับตัว ตัวชาร์จแล้วก็ตัวแผงนะครับ ถ้าเราอยากได้เร็วก็เพิ่มแผง แล้วก็เพิ่มขนาดการชาร์จของตัวนี้ตัวบอร์ดชาร์จนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบบโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถชาร์จได้สองแบบนะครับตัวนี้ ขณะใช้งานเราก็จะมาจอดรถแล้วก็สามารถดึงมาชาร์จได้เลยพอเต็มระบบก็จะตัดนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ม้วนเก็บให้หน่อยข้ามไป ม้วนเก็บไว้เลยนะครับ นี่ก็เป็นระบบชาร์จนะครับรถ ของเราซึ่งเก็บไว้ใต้เบาะนะครับตัวนี้ นะ นะครับ ดูตรงนี้ได้นะ พอกระแสเริ่มเข้าก็จะมีการลดลงนะครับ นะช่วงแรกก็จะคัดชาร์จแรงนะครับพอไฟใกล้เต็มก็จะเริ่มชาร์จเบาลงเบาลงโดยธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของการประจุไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ สี่สิบนาทีนะครับเต็มแน่นอน นะครับอันนี้เราทดสอบการชาร์จดูระบบ ให้ดูระบบชาร์จนะครับตัวนี้มีชาร์จสองแบบนะครับมีชาร์จโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จไฟบ้านนะครับ เราไม่ได้ติดไว้บนรถนะครับตัวนี้บอร์ดชาร์จอาจจะไม่เรียกว่า on board charge ก็ได้หรือจะเรียกไว้ไว้เป็น อะแดปเตอร์ชาร์จหรือตัวชาร์จทั่วไปก็ได้นะครับแต่โดยตัวของเขาเองเป็นระบบที่กันน้ำได้นะครับระบบเครื่องชาร์จแบบนี้นะครับสามารถไว้บนตัวรถได้เลย แล้วก็ทำปลั๊กเป็น เอ ซี ปลั๊กนะครับเป็นไฟบ้าน ไว้แทนอย่างเช่นปลั๊กอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้องเอาตัว on board ไว้ในตัวรถนะด้วย body นี้ไม่ไม่เหมาะนะครับ body นี้ไม่เหมาะ นะครับตำแหน่งวางแบตก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ตอนแรกก็จะวางตรงนี้นะครับแต่ก็ ติดปัญหาเรื่องของลักษณะของแบตอาจจะดีไซน์ยากนิดนึงก็เลยทำเอาแบบ ใช้งานด้วยการทดลองก่อนก็คือไว้ตรงนี้นะครับทำไว้ในนี้ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับกับระบบชาร์จ รถไฟฟ้าคันนี้นะครับที่พวกเราทำขึ้นนะครับ